เปิดตำนานปาฏิหาริย์การสร้างพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้ชื่อว่าสวยงามที่สุดในโลก สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้าง จะพาคุณผู้ชมมาเปิดตำนานการสร้างพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และยังได้ชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีวิจิตรศิลป์งดงามที่สุดในโลกอีกด้วยกันนะครับ จากคำบอกเล่าของชาวจังหวัดพิษณุโลก และชาวบ้านในแถบจังหวัดใกล้เคียง เล่าลือสืบทอดจนเป็นตำนานกันมาว่า การสร้างพระพุทธชินราชในครั้งนั้น มีเรื่องราวที่เต็มไปด้วยอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในขณะสร้างพระพุทธชินราชอย่างน่าอัศจรรย์ใจ จนทำให้พระพุทธชินราชที่ประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดพิษณุโลกมีความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าผู้ใดหากได้ลองมากราบไหว้พระพุทธชินราชแล้ว ก็มักจะต้องกลับมากราบไหว้พระพุทธชินราชกันในครั้งถัดๆไปอีกครั้งอย่างแน่นอน พระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปเนื้อสำริดปางมารวิชัย มีหน้าตักกว้างห้าศอกหนึ่งคืบกับอีกห้านิ้ว และมีความสูงถึงเจ็ดศอกด้วยกัน พระพุทธชินราชนั้นเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะที่งดงามสมบูรณ์ยิ่งนัก ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกมาตั้งแต่สร้าง ถึงแม้ว่าจะไม่ปรากฏหลักฐานการสร้าง แต่จากเรื่องราวในพงศาวดารเหนือ และการวิเคราะห์ของนักประวัติศาสตร์ทำให้เชื่อ และสันนิษฐานได้ว่าพระพุทธชินราชน่าจะถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยแห่งกรุงสุโขทัยเมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย จากตำนานในพงศาวดารเหนือได้กล่าวถึงพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกท่านได้มีพระราชประสงค์ที่จะสร้างพระพุทธรูปในลักษณะเดียวกันขนาดเท่ากันถึงสามองค์ เพื่อนำมาประดิษฐานไว้ที่เมืองพิษณุโลก พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกจึงได้โปรดให้หาช่างที่มีฝีมือในการหล่อพระพุทธรูปที่ดีที่สุด เพื่อมาหล่อพระพุทธรูปทั้งสามองค์ในครั้งนี้นั่นเอง ในการหล่อพระพุทธรูปทั้งสามองค์ในครั้งนี้นั้น ปรากฏว่าการหล่อพระพุทธรูปสำเร็จ และสมบูรณ์เพียงแค่สององค์เท่านั้น คือหนึ่งพระพุทธชินสีและสองพระศรีศาสดา ส่วนพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งนั้นไม่สามารถหล่อออกมาได้สำเร็จและได้มีการหล่อพระพุทธรูปองค์นั้นขึ้นมาใหม่ถึงสามครั้งด้วยกัน และในทุกๆครั้งของการหล่อนั้นปรากฏว่าทองที่เทหล่อลงไปในองค์พระนั้นไหลแล่นไปไม่ทั่วองค์พระทำให้หมดหนทางในการหล่อพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้น เมื่อสิ้นหนทาง พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก ท่านจึงได้ทรงตั้งจิตสัจจาธิฐานขึ้น โดยได้กล่าวว่าขอให้ผลบุญทั้งหมดที่ทรงสร้างและได้สั่งสมมาทั้งในอดีตชาติและในชาติปัจจุบันจงช่วยดลบันดาลให้การหล่อพระพุทธรูปในครั้งนี้สำเร็จดังพระราชประสงค์ ในตำนานของพงศาวดารได้อ้างถึงสัจจาธิฐานของพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกว่าสัจจาธิฐานนั้นได้ร้อนถึงอาสนะของพระอินทร์จนทำให้พระอินทร์ได้ทรงแปลงกายลงมาเป็นตาชีปะขาวคือเป็นผู้ชายสูงอายุนุ่งห่มสีขาว ลงมาช่วยหล่อพระพุทธรูปในครั้งนี้โดยไม่พูดไม่จากับผู้ใดใช้กิริยาประดุจคนใบ้ และนับตั้งแต่ตาชีปะขาวได้คุมพิมพ์และปั้นเบ้าคุมการเททองจนทำให้การหล่อพระพุทธรูปในครั้งนี้ทองได้ไหลแล่นทั่วทั้งองค์งดงามสำเร็จสมบูรณ์ ตาชีปะขาวเมื่อได้ทำการหล่อพระพุทธชินราชสำเร็จท่านได้เดินออกประตูเมืองทางทิศเหนือไป พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกจึงได้ให้ทหารออกไปตามตาปะขาวมารับรางวัลบำเหน็จความดีแต่เมื่อทหารได้ตามตาปะขาวไปที่ตำบลหนึ่ง ร่างของตาปะขาวได้หายวับไป ชาวบ้านในแถบนั้นจึงได้เรียกตำบลนั้นว่าบ้านตาปะขาวหายหรือว่าวัดตาปะขาวหายนั่นเองเมื่อทหารที่ตามไปมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้านทิศเหนือที่ตาปะขาวหายขึ้นไปนั้นก็เห็นท้องฟ้าเปิดเป็นช่องซึ่งมีศาลาเก่าตั้งอยู่ จึงเรียกว่าศาลาช่องฟ้าจวบจนถึงปัจจุบันซึ่งยิ่งทำให้ตอกย้ำความเชื่อโดยการกล่าวถึงสถานที่ต่างๆที่มีอยู่จริงและเกี่ยวพันกับการสร้างพระพุทธชินราช เช่นบ้านตาปะขาวหายก็คือสถานที่ที่ตาปะขาวหายขึ้นไปนั่นเอง และเมื่อได้มีการสร้างวัดขึ้นก็ได้ตั้งชื่อวัดนั้นว่าวัดตาปะขาวหาย อีกทั้งยังมีศาลตาปะขาว เป็นรูปชายชรายืนสะพายย่ามมือถือไม้เท้า ซึ่งศาลตาปะขาวนี้เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าศาลาช่องฟ้าเพราะเป็นบริเวณที่ช่องฟ้าเปิดให้พระอินทร์เสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ เรื่องราวในตำนานการสร้างพระพุทธชินราชนั้นจึงจบลงอย่างสมบูรณ์โดยมีเหตุการณ์และสถานที่สอดคล้องกันและเป็นเรื่องที่มีการเล่าขานและรับรู้กันโดยเฉพาะชาวจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดในแถบภาคเหนือนั่นเองเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมหลังจากที่ได้รับชมเรื่องราวในตำนานการสร้างพระพุทธชินราชกันไปแล้วคุณผู้ชมมีประสบการณ์การมากราบไหว้และขอพรองค์พระพุทธชินราชแล้วประสบความสำเร็จกันมาบ้างไหมครับสามารถเล่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเข้ามาในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าคุณผู้ชมอยากให้ทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้างไปเปิดตำนานเรื่องใดให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เช่นกันนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้กับพวกเราทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้างกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้างต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ